สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะเราก็ยังอยู่ในเฉลยแบบฝึกหัด 8.2 นะคะ ในฟิสิกส์เล่ม 3 สสวท เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ มาต่อกันที่ข้อ 3 ข้อ 3 โจทย์บอกว่า จงเขียนสมการการกระจัด จงเขียนสมการการกระจัด ที่ขึ้นกับเวลาของวัตถุที่ติดอยู่กับปลายสปริงที่เคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย มีตำแหน่งเริ่มต้นต่างกันในตารางกำหนดให้ความถี่เชิงมุมนะคะ ความถี่เชิงมุม เท่ากับโอเมก้า แอมพลิจูดเท่ากับ A นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่าเขาบอกว่าให้เราเขียนสมการของการกระจัดเนาะแล้วเขาก็กำหนดตารางแบบนี้มาให้เรารูปนะคะ รูปตามตารางก็คือ รูปแสดงตำแหน่งเริ่มต้นข้อกอไก่แล้วก็ข้อขอไข่นะ รูปตำแหน่งเริ่มต้นอยู่ที่เวลา t เท่ากับ 0 แล้วก็เฟสเริ่มต้นนะคะ เฟสเริ่มต้น แล้วก็สมการการกระจัดเนี่ยเขาให้เราเขียนว่าเท่ากับเท่าใดเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนกันก่อนว่า โจทย์ให้อะไร โจทย์บอกว่าให้หาสมการของการเริ่มต้นของเฟสเริ่มต้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาสมการของเฟสเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องแทนด้วย t เท่ากับ 0 และการกระจัดที่เวลาเริ่มต้นเนี่ย การกระจัดเนาะ การกระจัดที่เวลาเริ่มต้น ในสมการเนี่ย เราจะใช้สูตรก็คือ x การกระจัดนี่ ในหนังสือเขาใช้ x เนาะอ่ะเป็น x แล้วกัน x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกฟี ฟีคือเฟสเนาะ ฟีก็คือเฟส ทีนี้ฟีหรือเฟสที่เกิดขึ้นนี้ก็คือใช้ที่เวลาเริ่มต้น ซึ่งเวลาเริ่มต้นอย่าลืมนะคะว่าโจทย์ให้เวลาเริ่มต้นคือ t เท่ากับ0อ่ะมาดูข้อกอไก่จากสมการเนาะ มาดูข้อกอไก่นะ จากสมการเรามาดูที่ข้อกอไก่ ข้อกอไก่จากตารางเนี่ยเราจะได้ว่า t หรือเวลาเท่ากับ 0 วินาที เพราะฉะนั้นการกระจัดจากตารางนักเรียนเห็นไหมคะ การกระจัดเนี่ยเขาให้การกระจัดเป็น x การกระจัด X เท่ากับ a ส่วน 2 เพราะฉะนั้นจากสมการของเราคือนี้ เป็นสมการที่ 1 เราให้เป็นสมการที่ 1 จากสมการของเราเราสามารถที่จะแทนค่านะคะแทนค่าได้เลย x เป็นจากเนาะจาก x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกด้วยฟีก็คือเฟสเนาะบวกด้วยเฟสมีค่า a ส่วน 2 เท่ากับ a sin นะคะโอเมก้าแล้วก็ที่ t เป็น 0 บวกด้วยฟีหรือเฟสนั่นเอง โอเค นักเรียนคะดูจากตัวนี้นักเรียนสามารถตัดได้นะก็คือเอาตัวนี้คูณเข้าไปข้างใน คุณครูจะทำให้อย่างละเอียดนะอย่างละเอียดเพราะว่าบางคนยังไม่สามารถเข้าใจตรงนี้ได้ก็จะแสดงวิธีทำให้ละเอียด a ส่วน 2 เท่ากับ a sin โอเมก้า 0 ตรงนี้คูณเนาะบวกด้วย a sin แล้วก็คูณด้วยฟีหรือเฟส0คูณอะไรก็ได้ 0 ถูกไหมฮะก็จะเหลือ a ส่วน 2 เท่ากับ a sin ฟี a มันคูณอยู่ทั้งสองข้างเราสามารถตัด a ได้เลย สามารถตัด a ได้แล้วก็เหลืออะไรคะเศษ1ส่วน 2 เท่ากับ sin ฟีเรามาดูซิว่าค่าอะไรนะคะ sin อะไรถึงจะได้1ส่วน 2 นี่ไง sin 30 เท่ากับ1ส่วน 2 ถูกไหมคะถ้า sin 30 เท่ากับ1ส่วน 2 เพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่าฟีของเราจะมีค่าเท่ากับ30 องศาหรือ30 องศาก็คือพายส่วน 6 นั่นเองใช่ไหมอ่ะถ้าเราได้แบบนี้เนาะถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถเขียนสมการการกระจัดนะได้เป็นนะ x เท่ากับ a ไซน์โอเมก้า t บวกด้วยพายส่วน 6 อย่าลืมว่าสมการนี้มาจากสมการที่ 1 ก็คือฟีของเราเนี่ย ตัวฟีอ่ะ มันเท่ากับ เดี๋ยวนี้ค่ะ เราคำนวณมาแล้วเท่ากับพายส่วน 6 เราก็เอามาแทนค่าแค่นั้นเอง เราก็จะได้สมการออกมาเป็นรูปแบบนี้นะ ได้สมการของข้อกอไก่เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะอ่ะ ต่อไป มาเขียนนะข้อขอไข่ เรามาต่อกันที่ข้อขอไข่ ขอไข่หนูย้อนกลับไปดูนะคะ ย้อนกลับไปดูในตาราง ที่เวลา t เท่ากับ 0 ที่เวลา t เท่ากับ 0 จะได้ เห็นไหมคะ การกระจัดเท่ากับลบ a การกระจัดเท่ากับลบ a ก็จากสมการเหมือนเดิมนะคะ จากสมการ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t โอเมก้า t บวกฟีเนาะ สมการนี้ที่ t เท่ากับ 0 ที่ t เท่ากับ 0 อันนี้คุณครูเอามาจากตารางนะคะ คุณครูเอามาจากในตาราง ที่ t เท่ากับ 0 จะได้ว่า x เท่ากับลบ a นะ ก็แทนค่าค่ะ แทนค่าในสมการ เราแทนค่าในสมการ ก็แทนค่าไปเลย จะได้ว่าลบ a เท่ากับ a sin โอเมก้า 0 t เป็น 0 เนาะ บวกด้วยฟีนักเรียนสังเกตไหมว่ามันสู่รูปแบบเดิม อันนี้คูณเข้าไปข้างใน จะเหลือนะ เหลืออะไรคะ เหลือลบ a เท่ากับ a sin โอเมก้า 0 บวก a sin แล้วก็คูณฟี ตัดอะไรได้ ตรงนี้คูณไปได้ 0 นะคะ คูณไปก็จะได้ 0 ก็จะเป็นลบ a เท่ากับ a sin ฟีตัดได้ไหม ตัด a ได้ ตัดได้นะคะ พอตัดไปแล้ว เหลืออะไร ก็จะเหลือลบ 1 เท่ากับ sin ฟี sin อะไรได้ลบ 1นะ sin อะไรได้ลบ 1 ก็ sin 270 มีค่าเท่ากับ -1 นะ นั่นหมายความว่าจะได้ว่าค่าฟีของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 270 องศา หรือเขียนให้อยู่ในรูปของค่าพายนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ3พายส่วน2นั่นเอง ฟีมีค่าเท่ากับ3พายส่วน2จากสมการนะคะ จากสมการ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกฟีเขียนใหม่เนาะ เขียนใหม่ได้เป็น x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก3พายส่วน2อันนี้ก็จะเป็นสมการในข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ข้อขอไข่เสร็จแล้วเรามาสรุปนะคะ เรามาสรุปตอบนะคะ ข้อกอไก่ เฟสเริ่มต้นเนาะ เฟสเริ่มต้นเท่ากับพายส่วน6นะ เขียนสมการได้เป็น เขียนสมการได้เป็น x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกพายส่วน6บวกพายส่วน6ต่อไปข้อขอไข่ กรณีที่เฟสเริ่มต้นเท่ากับนะคะฟีเนี่ยเท่ากับ3พายส่วน2นะ เขียนสมการได้เป็น x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก3พายส่วน2แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปทบทวนเอาแล้วกันนะคะ ก็ไปทบทวนเอาแล้วกันคุณครูก็มาอธิบายให้อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่างละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้เราก็จะเฉลยแค่ข้อเดียวนะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะยาวเนาะเดี๋ยวเราจะคือมันยาวเกินไป เดี๋ยวครูจะตัดไว้แค่ข้อ 3 ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปต่อไปเป็นข้อ 4 แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ